สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Heroes Evolved กันอีกครั้งครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งตัวละครครับนั่นก็คือนี่ครับ AIDEN ครับผม ก็ไปดูกันดีกว่าครับว่า AIDEN มันจะเป็นยังไงบ้างครับผม มาดูกันที่ skill หนึ่งของ AIDEN นะครับผม ก็ AIDEN นะครับ จะสร้างร่างแยกขึ้นมาหนึ่งร่างนะครับผมแล้วก็ร่างแยกอยู่ได้4วินาทีร่างแยกรับ damage มากกว่าตัวจริง 350% นะครับแต่ว่าร่างแยกไม่สามารถขยับได้เนาะ แล้วก็เมื่อกดใช้ skill นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม AIDEN จะ warp ไปที่ warp ไปยืนแทนที่ตำแหน่งที่ร่างแยกยืนอยู่นะครับผมลอง skill กันครับนี่ครับผมเห็นไหมครับเราก็กดยิงไปแล้วก็กดปั๊บนะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะ AIDEN จะ warp มาตรงที่ร่างแยกนะครับผมยืนอยู่ ก็ตามนี้ครับสำหรับ skill หนึ่ง มาดูกันที่ skill 2ของ AIDEN นะครับผมนี่ครับ AIDEN ก็จะยิงธนูไปในทิศทางที่เรากำหนดเนาะ แล้วก็ หากศัตรูตัวไหนครับโดน skill นี้เข้าไปครับผมจะโดนตรึงไว้กับที่นะครับผมเป็นเวลา1วินาทีแล้วก็ โดน damage ส่วนศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนะ ศัตรูที่โดน skill นี้เข้าไปครับผมในระยะ400ก็จะโดนตรึงไว้กับที่เหมือนกันนะครับผม หนึ่งตัวเนาะก็เป็น2ตัวเลยทีเดียว ลอง skill ครับผมยิงครับนั่นแหละครับจะโดนตรึงไว้2ตัวถ้าอยู่ใกล้กันนะครับผม ก็ตามนี้ครับสำหรับ skill 2มาดูกันที่ skill ที่4ครับซึ่งเป็น passive นะครับผมของ AIDEN เนาะ skill นี้ครับผมจะเพิ่มโบนัส damage 3 เท่าให้กับการโจมตีปกติของ AIDEN นะครับผมแล้วก็เพิ่มระยะการโจมตีให้กับ AIDEN ครับ นี่ครับก็ 1,500 แรงเลยทีเดียวนะครับผมที่เลเวล4ก็เพิ่ม 40 damage นะ3 เท่าก็ 120 เลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดี skill หนึ่งนะครับผม มาดูกันที่ skill 3ซึ่งเป็น skill ultimate ของ AIDEN นะครับผมก็ skill นี้ครับเมื่อกดใช้นะครับผมจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับเรานะครับผมแต่ว่า จะลด damage ของตัวเราลงนะครับผม แล้วก็ เมื่อใช้ skill นี้ครับเราจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ นะครับผมแล้วก็จะไม่สามารถ ใช้เกียร์ได้นะครับผม แต่ว่า เราสามารถกดอีกครั้ง เพื่อที่จะ ยกเลิก skill นี้ได้นะครับผม ถือว่า กดมาแล้วเพื่อแค่เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะแต่ damage เราค่อนข้างน้อยลงนะผมก็ที่เลเวล3ครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี100นะครับผมแต่ว่า damage ที่เราทำได้แค่ 80% จาก damage ปกตินะครับผม ก็ไปลอง skill กันดูดีกว่าครับว่าเป็นไงครับผม มาครับแล้ว ก็
I am honored to fight alongside humans once more.
โจมตีนะครับผมดูครับ กดครับนี่ครับ นี่ครับจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีครับกดใช้ครับ เราถึงจะเคลื่อนที่ได้นะครับผม
Really?
กดอีกครั้งจะเป็นการยกเลิก skill นะครับ ถ้าอยู่ในสถานะของ skill นี้นะครับผมเราจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ค่อนข้างลำบากนะครับตอนนี้แต่ว่าระยะ skill ค่อนข้างไกลนะครับผมก็คือ 1,500 แรงเนาะ ก็ ลองกะดีๆแล้วกันครับเวลาใช้นะครับผม ก็มาดูเกียร์ที่ผมจัดขึ้นมาเพื่อเล่นเองนะครับผมคนอื่นอาจจะจัดแตกต่างกันก็ได้นะครับผมก็เกียร์นี้ก็จะเน้นไปที่ damage เยอะๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า AIDEN นี่ต้องอาศัยการโจมตีแบบปกติเนาะ แต่นั้นก็อัด damage เข้าไปครับ ทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดเร็วที่สุด ส่วน skill ก็เอามาเป็นลูกเล่นให้กับ AIDEN แล้วกันนะครับอันนี้ มาดูกันที่รองเท้าครับอันแรกก็จะเป็น Boot of War ครับผมก็ บอกความเร็วในการโจมตีแล้วก็บวก10 damage ต้นเกมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ต่อไปก็เป็น Dominik Mask แน่นอนครับ ตัวนี้เป็นหน้ากากดูดเลือดนะครับโจมตีแล้วก็จะดูดเลือดนะครับ แล้วก็บวก damage บวก attack speed ให้เราอีกบวกเลือดนะครับผม ต่อไปก็เป็นนะครับอันนี้ Hellthorn ก็คือดาบเจาะเกราะนั่นเองครับผมอันนี้ก็คือเจาะเกราะนะลด cooldown นะครับผม เมื่อโจมตีก็จะลดเกราะนะครับผมให้กับเราเนาะต่อไปก็เป็น Godlike Cannon อันนี้เป็น critical นะครับผมบวก100 damage เนาะ โจมตีก็มีโอกาสที่ติด critical สูงถึง 250% นะครับ ต่อไปก็เป็น Golden Staff นะครับผมก็บวก ความเร็วในการโจมตีแล้วก็บวก81 damage นะครับ แล้วก็ มีโอกาส 75% นะครับผมโจมตี แล้วไม่พลาดเป้านะครับผม ตอนนี้ต่อไปก็เป็น Sharp Shifter Axe นะครับผมอันนี้เป็นขวานแยกร่างเนาะเมื่อกดใช้ก็จะแยกร่างออกมานะครับผมหนึ่งร่างนะครับผม ให้กับเรา นะ ก็ตามนี้ครับสำหรับเกียร์ของ AIDEN ที่ผมใช้อยู่นะครับผม มาครับเรายืนกลางเนียนๆครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายครับยิงไกลครับ mid lane เลยดีกว่าจะได้มีเวลามีเวลไป gank ชาวบ้าน อ่ะรู้สึกว่าเห็นหมีมาแวบๆแล้วผม เจอตัวประชิดแบบนี้ง่ายครับไม่ต้องซีเรียสเลยครับ เราสบายแน่นอนครับเก็บเงินไปครับ อ้าวแล้วมันไปไหนวะเมื่อกี้ ไปฟาร์มป่าเหรอ อุ้ย แสดงว่าเขาต้อง รู้แน่นอนครับว่าถ้ายืนกับเรานี่คือเราได้เปรียบนะมันไม่มายืนเลนเลย <laughs> มันไปฟาร์มป่าเหรอ น่าจะฟาร์มป่าเวลก่อนมั้ง ดูแล้วครับ แหมกะว่ามีเวล4แล้วมาตบเราหรือเปล่า ออกมาแล้วครับผม นะมาแล้วเลือดเหลือครึ่งหลอดแน่นอนก็ไปฟาร์มป่านี่ครับมายืนกับเราแบบนี้ครับ ตัวตีใกล้เนาะเราได้เปรียบแล้วครับเลือดหน้าสนแล้วกันครับแต่ว่าอยู่ในป้อมมีเพื่อนมาครับ ต้องถอยก่อนนะครับ นะครับ มีไพรัตมาช่วยนะครับ โอ้โหนะครับมาสองเลยทีนี้เอาดีครับ เราก็ติดป้อมเหมือนกันเลยทีนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาดิเอาดิเอาไอ้นี่เลือดร้อยเศษเลยครับผมนั่นแหละ เพลินเพลินยืนเพลิน เลนอื่นเลนล่างเราโดนไปเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าล็อกแมน จะโดนไปหรือเปล่าเมื่อกี้โอ้แล้ว หมี นี่ก็ น่าสนเหลือเกินนะครับ แต่ว่าไปแล้วครับเราไม่เป็นไรครับเก็บเงินเก็บทองกันนะครับช่วงแรก อุ้ยมาแล้วครับ แหม่ ดูครับ ดูจะเอาคืนมั้งเนี่ยเอาดิเอาดิโอ้ยโดน skill ก่อน อุ้ยแต่มา3นี่หว่าเมื่อกี้ โอ้โหครับ แหม่ สวยแล้วครับเมื่อกี้ เจอโซลัสมาช่วยนะครับ อยู่ดีมันโผล่มาจากไหนไม่รู้ แต่อุ้ยเลนบนเราไล่กดจน ได้ป้อมไปแล้วนะป้อมบนนะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเอาคืนครับเดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวเอาคืนนั่นไงครับเพื่อนเรามาช่วยครับใบเรายิงล็อกขาไปครับนี่ครับขออีกหนึ่งทีอีกหนึ่งที เอาคืนครับ นะครับเน้นไปที่ skill 2กับ skill 4นะ passive เนาะ พอ damage เราจะได้เยอะๆหน่อยครับช่วงแรกนะ skill 3เอาไปแค่1ก็พอนะเพราะว่า damage เรามันไปลด damage เราไง <laughs> มันเพิ่มความเร็วก็จริงนะแต่ว่าของเรายังไม่มีมันก็ ยังทำอะไรไม่ได้มากครับเราเอาไว้แค่1ก็พอครับ เอาไว้ขู่นะครับหรือว่าเอาไว้เนียนยิงนะครับ รอของเราเยอะๆค่อย ใช้ skill 3ก็ได้นะครับช่วงนี้ใช้ skill 1 skill 2ไปก่อนนะครับถือว่าเป็นลูกเล่นให้เราแล้วกันครับเอาตัวรอดนะครับ หรือว่าตามเก็บหรือว่าถอยนะครับ skill 1นี่มีประโยชน์นะเก็บก็ได้ถอยก็ได้นะครับโดยเฉพาะจังหวะหนีครับผมโดนไหมไม่โดน แต่ว่าโดน นี่ครับ skill 1ฉากถอยออกมาก่อนนะครับผม มือเร็วแล้วก็ สามารถใช้หนีได้นะสำหรับ skill 1หรือว่าใช้ตามก็ได้นะเพิ่มระยะ ให้กับเรานะเพราะว่าเราสามารถย้ายสลับแต่ว่าตอนนี้โดนไหมไม่โดนว่ะ โดน creep ก่อนแต่ว่าแพนด้าแล้วก็ไปตบได้นะ ไม่เป็นไรครับเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยกวนอู รู้สึกว่าจะ ยืนนิ่งนึกว่าไม่มีคนอยู่หรือเปล่า นี่ครับเพิ่มระยะเพิ่มระยะ เพิ่มระยะเอาไปยิง creep ไอ้บ้าเลย ถ้าไม่ยิง creep เมื่อกี้นะ น่าจะเก็บได้ครับ แต่ว่าไม่ได้ครับเรามาเก็บเงินก่อนนะครับช่วงนี้ นี่ครับ skill 2เต็มแล้วนะครับ เราอัพ2นำ2กับ4นำนะครับแต่ว่า ultimate เนี่ยเอาไว้แค่1พอครับนี่เอาไว้นี่ครับยิงล็อกขา ล็อกขา ล็อกขานั่นไงครับผม คงจะหนีไม่ทันครับเพราะว่าเรา เอาร่างแยกไปดักหน้านะครับถอยก่อนแล้วครับผม มาแบบนี้ต้องถอยครับแต่ว่าอย่าลงพื้นอย่าลงพื้นให้น้องอย่าลงพื้นอย่าลงพื้นอย่าลงพื้น นั่นแหละครับโดนครับผมนี่ครับเราเห็นไหมครับวาร์ปลักลากแล้วไม่ทันอีก นี่ครับ skill 1เพิ่มโลกเล่นให้กับเราเยอะนะครับ เราจะตามก็ได้เราจะหนีก็ได้นะครับสำหรับ skill 1นะถ้าใช้แบบคล่องๆนะครับ ถือว่า ทำให้ศัตรูนี่ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะครับ ตามเก็บได้หรือว่าหนีได้นะ ไปครับขึ้นบนครับ มาช่วยล็อกแมนตีป้อมเลยรู้สึกว่าจะชิลเหลือเกินนะพี่คนนี้ โอ้มาแล้วครับ มาหรือเปล่ามาแล้วครับผม เรา ขอเนียนๆยืนเนียนๆนะครับยืนยิงเนียนๆครับอย่าไปแลกนะผม เพื่อนบวกจะบวกก็บวกไปเราขอเนียนๆ ขอเนียนๆ1 2 3นี่ครับยืนเนียนๆตรงนี้ครับ นี่ขอเนียนๆครับนี่ครับ เก็บไปได้1เก็บไป1เก็บอีก1เก็บอีก1ครับผมเนียน นี่แหละครับ เนียนๆครับ double kill triple kill นะครับ น่าแหละครับเราเก็บไป3ครับเมื่อกี้ อาศัยเนียนครับแบบนี้ พอระยะยิงเราค่อนข้างไกลนะ 1,500 แรง ไม่ต้องเข้าไปบวกปะทะนะครับถ้าไม่จำเป็นนะถ้าของไม่ขาดจริงนะครับ มาอีกแล้วครับ ตามครับเรา อุ้ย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 ไอ้นี่อย่าลงพื้นนะผมอย่าลงพื้นบอกอย่าลงพื้น ลงพื้นเมื่อไหร่เรียบร้อย1ทีนี่ครับ เรื่อง last shot คอยบอกครับ อ้าวกวนอู นี่ครับ เนียนครับ1ที นี่ครับ อาศัยยืนยิงเนียนๆครับ อยู่แนวหลังไว้นะ โอ้รู้สึกว่าเกมเราจะขาดนะครับตอนนี้ โอ้เราจัดคนเดียวไป8ตัวเลยนะ ตอนนี้ครับโดนไล่มาครับเรา นี่ครับซุ่มๆดูจังหวะไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ อย่าเพิ่งไปนี่ครับ หนึ่งตัว โอเคครับถอยก่อนครับเดี๋ยวขออีกทีขออีก หนึ่งตัว เพนกวิน ไม่รอดหรอกไอ้น้องไม่รอดนั่นแหละครับผมเรียบร้อยครับผม แหม double kill ครับ โอ้โหที่เป็น kill ครับผม แล้วก็จะได้อีกหนึ่งตัวไหม นี่ครับยา warp สลับแล้วกดยิงเนียนๆครับ ulti ครับผมแหมเรียบร้อยครับผม godlike ครับผม แหม อาศัยยิงเนียนครับ นะครับเก็บเงินเก็บทองนะครับตอนนี้ มาหมีจะโดนแน่นอนหมี เราไม่ต้องเข้าเพื่อนปะทะก่อนนะครับเรา ก็ตากฝนบ่อยนะครับผมโรคปอดกำเริบเอาไผ่รัดก็ได้ครับนี่ warp สลับที่ครับนี่ให้งงครับผมใช้ skill ไปแล้วงงครับ ไงล่ะ หนีไม่ทันเลยทีเดียวรอลงพื้นครับ รอพี่แกลงพื้นลงพื้น ลงพื้นเมื่อไหร่เรียบร้อยครับผม นี่ครับดักหน้าครับผมเรียบร้อยครับยับสลับ warp สลับที่ครับนี่ อีกหนึ่งที่ครับผม เรียบร้อยครับ double kill ครับ เดี๋ยวเราน้อยครับถอยก่อนนะครับ โอ้จัดไป15เลยว่ะ อาศัยยิงเนียนอย่างเดียวนะครับไม่ต้องอะไรมากมายครับ กวนดู แล้ว น่าจะไม่มีปัญหาแล้วเกมนี้เล่นสบายแล้วเพื่อนเรา
Not a soul alive can escape my arrows.
แล้วก็เลาะๆไปครับรอจังหวะนะรอจังหวะ ไม่ต้องไป อะไรมากมายครับระยะยิงเราค่อนข้างไกลอยู่แล้วนะครับผม เก็บเงินเก็บทองไปก่อนดีกว่า รอเพื่อนปะทะนะครับเราค่อยเนียนครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนไม่บวกก็ แทงไม่เปิดก็จบแค่นั้น เตรียมใจได้เลยครับ รู้สึกว่าจะโดนไล่มาเพนกวินมาเรียบร้อยนั่นไงครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ไปไหนละ ไล่มันไล่มัน ไล่มันเรียบร้อยครับหนึ่งตัว เรื่องลาดชาวบ้านคอยบอกครับเก่งเหลือเกิน นี่ครับโสรัตโสรัตนี่ครับ warp ตามครับยิงครับเรียบร้อยครับผม นี่ skill หนึ่งถ้าใช้คล่องๆเนี่ย เพิ่มระยะในการไล่ให้เรานะ หรือไม่ก็หนีได้นะครับผม skill หนึ่ง เราจะหนีเรา มือเร็วๆหน่อย รับรองครับ ฝ่ายตรงข้ามนี่ปวดหัวแน่นอนครับ เราจัดไป 17 เลยเหรอ ค่อนข้างจะไม่มีปัญหาแต่ว่าตอนนี้โดนไล่อยู่ครับเอาดีครับเอาดีครับโอ้ยโดนยิงกลับนี่ครับเรา warp เราจะ warp ดักหน้าไหม เรียบร้อยครับตายก่อน เอาครับนี่ครับ เรียบร้อยหนึ่งตัวครับผมเรียบร้อยอีก แต่ว่าคิวพัตตาได้ ไม่เป็นไรนะครับ ก็น่าจะจบตรงนี้แล้วครับดูแล้วว่าเขา ตายไป5ตัวเลยทีเดียวนะ ก็ตามนี้ครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมติดตามกดไลค์ subscribe กันทุกท่านครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับผม